วันนี้สบโอกาส พาโยมแม่มาได้
อ่า อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้สนใจมาทางผมสักเท่าไหร่
อ่าฮะ
ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าครั้งต่อไป ท่านจะยอมมาไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> ก็เลยอยากจะขออะไรแบบสั้นๆง่ายๆสำหรับคนที่แบบไม่เคยได้ยินพุทธวจนะครับ
อ๋อ
คืออยากให้เขาได้ยินในสิ่งที่ควรได้ยินนะครับ
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะโยมแม่
อ่าหกสิบสามครับหกสิบสามหกสิบสี่ประมาณครับ
หกสิบสามแล้วเนาะ เหรออ๋อ
พอดี นั่งอยู่ไกลๆริบๆอะครับไม่กล้าเข้ามา
อ่าฮะอ่าฮะอ่า ผู้ผ่านราตรีมานานเนี่ย ก็เคยมีคำถามกับพระศาสดาเหมือนกันพระศาสดาก็บอกว่าให้สักแต่ว่ารู้นะ มาลุงกยบุตรเนี่ยก็ถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าพระองค์เนี่ยผ่านราตรีมานานนะอ่า ก็มีธรรมะสั้นๆที่ทำให้ข้าพระองค์เนี่ยบรรลุธรรมได้ไหมนะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า อ่า เห็นอะไรแล้วก็ให้สักว่าเห็น ได้ยินก็ให้สักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นก็สักแต่ว่าได้กลิ่นลิ้มรส สัมผัสทางผิวกายรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจก็ให้สักแต่ว่ารู้ ทำ ทำเพียงเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มี เมื่อตัวตนเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิ้น เอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ แต่นั้นถ้าอยากพ้นทุกข์เร็วก็ทำแค่นี้ ลูกหลานจะทำอะไรให้ดีให้ไม่ดีพอใจไม่พอใจก็ปล่อยวาง เพราะเป็นธรรมดาของคนที่ผ่านราตรีมานานเนี่ยประสบการณ์มันเยอะไงมันก็อยากถ่ายทอดบอกสอนอะไรก็ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องอะนะ ที่พ่อแม่ควรกระทำต่อบุตรนะ บอก คุณงามความดีนะห้ามเสียจากบาป สอนในเรื่องที่ดีอย่างเงี้ยนะก็ถ่ายทอด นะ แต่บางที ความมีประมาณก็ ก็ต้องรู้อีก และบางทีเราก็ต้องรู้ว่าเราเนี่ย ไปเปลี่ยนคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้หรอก นะ การที่คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนเนี่ย มันจะเปลี่ยนด้วยธรรมะ ธรรมะเท่านั้นแหละทำให้คนเนี่ย เกิดความแตกต่าง และทำให้คนเปลี่ยน และคำของเราที่เป็นคำแบบปุถุชนเนี่ยมันก็ เปลี่ยนใครไม่ได้ นะ คำที่จะเปลี่ยนคนได้เนี่ยคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระผู้มีพระภาค ซึ่งพระองค์ยืนยันว่าทำให้ปุถุชนเป็นอริยบุคคลได้ นะ เพราะนั้นตัวเนี้ย นะถ้าเรามีศรัทธาในตถาคต นะ เรานับถือ พระพุทธเจ้าก็ให้นับถือแบบถูกต้องว่า ต้องถึงคำสอนของท่านถ้าเราถึงคำสอนของท่านนี้ก็โอเคละ แล้วก็เสพคบคำสอนท่านฟังคำสอนท่านเรื่อยๆเป็นระยะ นะ เราก็จะเป็น บุคคลผู้ที่ มีความทุกข์น้อยมีความสุขมากดับทุกข์ได้ และทุกข์อย่างยิ่งคือความแก่เจ็บตายเราจะเอาชนะความแก่เจ็บตายได้ไม่ต้องตายอีกต่อไป ธรรมะสูงสุดของพระศาสดาก็ต้องการแค่นั้น นะเอาชนะความตายให้ได้ซึ่งไม่มีศาสตร์ใดในโลกที่สอนเรื่องความไม่ตายมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเนาะ